Whatever day, whatever day, whatever day, whatever day. Whatever day, I can do what the fuck I want.
ร่างกายไม่ fresh เลยรู้สึกช่วงนี้นอนนอนน้อยนะคะ เอาล่ะ อี พี นี้นะคะ ก็จะเป็น อี พี ที่พาทุกคนไปดูร้าน พี่เดย์กำลังจะเปิด barber shop นะคะ ตัดผมผู้ชายโดยเฉพาะเนาะ ถ้าผู้หญิงที่ชอบแบบผู้ชายอะไรเงี้ยก็ได้ คุณผู้ชายก็โทรมา ว่ายังไงอยู่ โอ้ โอเค เออเออเออเจอกันเนี่ยหวานแท็กซี่มาละ วันนี้เราจะเข้าไปดูร้าน เพื่อที่จะดูว่ามีอะไรขาดเหลือ มีอะไรแบบว่าที่จะต้องทำเพิ่มไหม เดี๋ยวไปเจอพี่เด็กกัน บาย ข้าวหมูแดง เอ้าทำไมมีไข่ดาวด้วยอ่ะ นึกว่าไข่ต้ม
เราสั่งให้ไง
อ้าวเหรอ
อืม รู้ว่ายูชอบเอ่อไข่ดาวไม่สุก วันนี้วันอาทิตย์ก็หลังจากไปโบสถ์มานะครับ ร้านเรานะครับ จะอยู่ที่ RCA นะครับ ชื่อว่า Smith's Secret นะครับ ร้านมันอยู่ตรงข้ามกับอ่า Hotman อยู่ตรงข้ามกันเลย โอเค ตอนนี้เป็นวันแรกที่เราจะมาดูร้านนะครับ
ใครบ้าง
ก็คงจะเป็นคนขี้เมาแถวนี้อยู่ เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาด
เออนี่ประตูเหล็ก
นี่คือหน้าร้านของเรานะครับ Smith and Secret ไปเข้ามาดูกันว่าเป็นยังไงพืช
เด็กน่าจะต้องเปิดเบรกเกอร์นะ
เออ
อืม
นี่หน้าตาร้านข้างในก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือ ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย ไม่มันยัง
แล้วต้องเปิด
กลิ่นใหม่อ่ะ
เปิดได้ปะ ฝุ่นเยอะนิดนึง เพราะว่า ปิดร้านมาหลายเดือนมากนะคะ จริงๆร้านเนี้ยเข้ามาแบบ first impression ก็คือแบบชอบมาก เพราะว่าของเขายังใหม่แล้วน้องอะ ที่เขาทำคนเก่าเขาแบบมีสไตล์นึกออกไหมมีรสนิยมถือว่าดีการแต่งร้านแล้วก็การเลือกของนะคะ ใส่ใจอะในการเลือกของอะเขาอยากทำออกมาให้มันดี ซึ่งเรามองว่าเฮ้ยมันยังดีมาก
ไม่อันนี้ต้องติด อันนี้แบบวินเทจมากเดี๋ยวมาติดตรงนี้ ข้างๆกัน
เออ
make sense ไหมอ่ะ
make sense
ตรงนี้แบบวินเทจมากอะอยู่ มันข้างข้างข้างนี้ข้างบนใช่ไหม ประมาณนี้อ่ะ
ลำโพงนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะวางไว้ไหน
เอาไว้หน้าร้าน
แล้วก็เอา name card ไว้ตรงนี้
แล้วปลั๊กปลั๊กอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับที่เรา มาตอนคืน นัดไอ้ต้น barber ไว้นะครับโอบอยนะครับนี่ดูครับ แล้วก็ Hotman Factory สวัสดีนี่ครับเป็นเอ่อ barber คนแรกของร้านเลย จองโต๊ะยัง
เอาเอาออกเอาอันนี้ออก
จองโต๊ะไหน
ผม
โต๊ะแรกแล้วพี่ โต๊ะแรกเลยนะ เพราะเรามีสามโต๊ะ เรามีสามโต๊ะนะครับ นี่โต๊ะหนึ่งนี่ครับ เบอร์หนึ่งเรา การบริการของเราต้องต้องมาที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็สวนข้างนอกนะครับ ตอนนี้เราก็กำลัง ขยับขยับต้นไม้อยู่ นี่พี่โตกำลังทำสวนให้เรานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโล่งขึ้นแล้ว เดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีตู้โทรศัพท์สีแดงมาวางอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะค่อยๆเรียบร้อยขึ้นนะครับ ตรงนี้ ทำความสะอาดใหญ่โตเลยครับวันนี้ โอเค ตอนนี้ก็มีน้องมาเยี่ยมนะครับ น้องหลังของ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีเป็นไงบ้าง
สบายดีมากเลยครับ
โอ้ไม่ได้เจอกันนาน thank you มากเลยที่มา อันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราเปิดแล้ววันที่ ยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด นะครับ ปี สองศูนย์สองศูนย์ นะฮะ เดี๋ยวไปดูมีคนได้ไหม
ไปดูฮะ ไปดูข้างในอ้าว
เออดูไม่มีใคร ใครนั่งอยู่เนี่ย โอ้โห หน้าดำคร่ำเครียดเลย เออ นี่ครับต้า เป็นไงบ้างทรีทเมนต์ของเรา
นี่ครับ สบายมากเลยฮะ
เออ โหนี่
กำลังเย็น
ต้องลงภาพนี้ต้องขยาย ขอบคุณมากนะที่มาเยี่ยม
ครับก็
เออ
ถือว่าเป็นคนประเดิมเลยนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยหน้าเนี้ยทำตั้งทั้งช่างโกนหนวดพี่เดนวดแล้วก็พี่หวานก็มานวดหน้าผมว่าคุ้มมากเลย
เออ เออฮะ เออ
แล้วก็ร้านอยู่ที่ไหนพี่
ร้านอยู่ RCA
RCA โอ้โห
เออเออ
เสียดายนะผมรีบไปตัดผมแล้วโกนหนวดก่อนเลยไม่มีโอกาสมา
เออ เออ
ทำแต่ไม่เป็นไรฮะผมมาเชียร์เชียร์เชียร์น้องต้านะฮะ
เขาหน้าเขาหน้ามานะ
คราวหน้ามาแน่นอนนะฮะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Day นะครับ sdthaitay Channel นี้นะครับ ถ้าสมมุติใครเพิ่งเข้ามาดูนะ subscribe ด้วยแล้วก็ hit the bell button นะครับ แล้วก็ like button เนี่ยบล็อกอันนี้เป็นพิเศษมากเพราะว่า Sunny Day แล้วผมเนี่ยแหละ เพิ่งเปิดร้าน Barber นะครับ จะเป็น Man Barber Shop นะครับ อยู่ที่ RCA นะ อยู่ตรงข้ามกับ Fitness Hotman นะครับ ก็เข้ามาใน RCA เนี่ย เจอแน่นอนนะครับ เปิด สิบโมงเช้าจนถึง สามทุ่มนะฮะ นี่ก็คือหน้าร้านของเรา นี่ครับ นี่หน้าร้านของเรา สังเกตง่ายๆนะ นี่เลย Telephone booth นะฮะ สีแดงอยู่หน้าร้าน ถ้าใครหาไม่เจอมองหาไอ้ telephone booth สีแดงนี้นะครับ ก็เดินเข้ามา นี่นี่ Smith's Secret นะครับ Barber Shop and Shaving Parlor นะครับ Bangkok เดี๋ยวเราเข้ามาดูในร้านกันเนี่ย ดีครับเชิญเลย นี่ก็คือบรรยากาศในร้านนะฮะ เข้ามาก็จะเย็นๆมีกลิ่นหอมๆ นี่ก็ลูกค้าของเราวันแรกนะครับก็วันนี้เรา soft opening วันที่ ยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ นะครับ ก็นี่เข้ามาแล้ว นี่ก็คือช่างตักนะครับ นี่ แล้วก็น้อง เอ่อเขาเป็นลูกค้าคนแรกของเราวันนี้ อ่ะเข้ามาดูร้าน นี่อาซออาซอเราอยู่ที่นับตังอยู่นะฮะ บรรยากาศร้านของเราก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ตอนนี้ร้านก็ยังไม่ค่อยเสร็จมาก ตรงนี้เดี๋ยวจะมีรูปอีกอันหนึ่งมาติด โอเคก็นี่คือบรรยากาศร้านนะครับ แล้ว ก็คืออันเนื้อคือ Man Barber Shop เนี่ย มันจะจบด้วยการนั่ง โต๊ะเก้าอี้เดียวเลย ไม่มีการลุกเหมือนซาลอนนะครับ ก็คือนี่เราก็จะสระผมตรงนี้ ทำอะไรตัดผมอะไรตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้โลโก้ของเรา Smith's Secret นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่าเรามีใครมาตัดบ้างแล้วนะ ฮัลโหล เออ เปิดแล้ว มาได้เลย Smith's Secret ใช่ อยู่ที่ RCA เว้ย มาได้เลย กี่โมงเหรอ อ๋อ สิบโมงเช้าถึงสามทุ่ม นะมาเมื่อไหร่ก็ได้ โอเค เจอกัน นี่คือ before นี่คือ before
อันนี้คือ before นะฮะ
แล้วเดี๋ยวมาเจอ after จะเป็นไง อันนี้เอาแบบเซ็ต full set เลยนะ
เรา อ๋อได้เลยฮะ
เออเออโกนหนวดด้วยสครับหน้าด้วย
ใช่ เอาเอาให้ผมไปทำงานได้นะ
เออเออเออสิ
<laughs>
Full set มีอะไรบ้างก็มีตัดผมนะฮะ มีโกนหนวดนะครับ แล้วก็มีสครับหน้า แล้วก็มีมาร์กหน้า นะครับ แล้วก็นวด
อาบน้ำอาบท่าด้วย
อ่ะโอ้โห ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ไลฟ์ครับ แล้วก็ทุกคนที่ คุยกับเราอยู่ตอนนี้ก็จะไปอยู่ในเอ่อ บล็อกของเรานะครับ whateverday นะฮะช่างเต็มยังครับ ตอนนี้ช่างยังไม่เต็มนะ ถ้าสมมติใครอยากจะมาสมัครที่ Smith's Secret นะครับ ก็มาได้นะครับ ก็ติดต่อ ที่เบอร์ตรง ไอ จี ของเราได้เลยนะครับ ยังมีที่ว่างนะครับ มาได้เสมอครับ ดูหล่อขึ้นครับ ขอบคุณมากครับ
พี่ตั๊กค่ะ
นี่มีลูกค้าอีกคนเข้ามาแล้วครับ เรามาดูกันมาดูลูกค้าคนนี้ นี่นี่นะครับ นี่เป็นคนแรกที่ผมตัดหัว
สวัสดีครับ
เป็น neighbor นะครับ ที่บ้านตรงข้ามของเรา นี่ครับคนนี้หล่อมาก นี่ไงลูกค้าเปล่า
อุ้ยขอบคุณนะคะ
ตกใจแล้ว
บูด้ากับอุ้มมาเหรอโอ้ยขอบ โอ้ยขอบคุณมากเลย น่ารักอ่ะ ขอบคุณนะคะบูด้ากับอุ้ม
Yo yo thank you man thank you for the flower to Buddha and to อุ้มนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ส่งดอกไม้สวยๆมานะครับ ก็มาไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ มาแค่ใจก็พอนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ Love you man แล้วเราก็นั่ง
เต็มเลยฟิกอ่ะให้ดูคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าดูนะคะเห็นไหมคะ
เข้าใจป่ะ แบบเอ่อ wide wide screen
อื ม
วิฟิกหน้าใสเลยจริงๆ
อ่ะ แล้วจะเห็นแบบว่าเป็นร้านอ่ะ
อืม
เห็นปะ
โอ้ยเป็นคนละคนเลยฮะ ดีนะฮะรู้สึกว่าหน้าใสขึ้นนะฮะเพราะว่าไป มาร์กหน้ามานะฮะเป็นปกติไม่ค่อยทำสิวเซียนนี่ดึงมานี่โอ้โหรู้สึกวันนี้
อ๋อ
full set นะครับก็มีทั้งอะไรบ้างนะตัดผมนวดหน้าอ๋อโกน
อืม
ทั้งโกนทั้ง shave นะฮะก็ครบเซตนะกินไปสองชั่วโมงนะฮะประมาณก็ดีฮะสบายได้ผ่อนคลายครับขอบคุณมากเลยครับ เยี่ยมครับ
Thank you, thank you, thank you. ครับผม Thank you ที่มา Yeah, thank you. Thank you, man. Thank you. Thank you. พี่ขันมาครับ พี่ขันมาแต่นี่ห้ามเปิดนะ โอเค นี่คือ beef pie นะครับ น้องเพชร แล้วก็แฟนเขาเอามาให้นะ อร่อยมาก อืม เราต้องกินกับน้ำองุ่น น้ำองุ่นอร่อย
ยินดีด้วย
ขอบคุณมากครับที่มา
ครับ
จะไปไหนกันต่อหรือมาที่นี่เลย
ใช่ ไม่เนี่ยแขกจะมาตัดผมเลยตัดเลย
ใช่จะถ่ายข่าวเลย เพราะว่า
อ๋อฮะ จริงเหรอ
ได้ไหมคะ
ที่นี่เขาบอกว่าม้วนลอนเก่งเขาบอกว่าเอาวันนี้เอาฟาร่านะครับคุณพี่เอาฟาร่าเวเนซุเอลาหวีแบบเบาๆแล้วแบบ
มาโอ้สวัสดีครับพี่ พี่มา
เออ คุณน้องคุณพี่ก็สุดพลัง
ขอบคุณครับครับ ถ้าสมมุติใครมองไม่เห็นร้านนะ ตู้โทรศัพท์อยู่หน้าร้านเลย ตู้โทรศัพท์สีแดงอยู่หน้าร้านเนี่ย หาเลยแล้วนี่บาร์เบอร์โพอยู่ตรงนี้นะครับ มองเลย เจอแน่
ก็ขอให้เจริญเจริญรุ่งรุ่งเฮงเฮงนะครับ ขอให้พี่เดย์มีความสุขมาก ๆ กับการทำงานใหม่นะครับ และขอให้ทุกคนมา support กันเยอะ ๆ นะครับ Stay fresh, man. Make yourself look good. Come over here. R C A right across Hot Man, eh? Check it out. I'm out. Elsewhere. Peace.
พี่เดย์ครับ Good luck, my bro. Thanks for the haircut, man. I look awesome. ขอให้โชคดีครับ
ต่อให้ผมยาวอย่างนี้นะคะ แต่ก็ไม่พลาดค่ะ ต้องมาขอแสดงความยินดีนะคะ กับการเปิดร้านใหม่ของทั้งพี่หวานแล้วก็พี่เดย์ด้วยนะคะ บอกเลยค่ะว่าขอให้ขายดิบขายดีลูกค้าแน่นเนืองนะคะ ร่ำรวยนะคะ แล้วก็มีแต่คนดีๆเข้ามาแล้วก็ออกไปนะคะ อย่างสดใสร่าเริงด้วยค่ะ รวยๆเฮงๆนะจ๊ะ Love you
คนดีๆเข้ามาเธอออกไปก่อนเลยค่ะเธอ
แข ก็กูเป็นคนดีไง
ฮะ เอาคนดีๆเข้ามามึงพูดผิดมึงอะฮะ
กูเลยอยู่มึงอะออก มึงอะต้องออก เพราะกูอะเป็นคนดีกูเลยได้อยู่ คนดีถูกโหวตอยู่
กูเป็นเพื่อนกับเจ้าที่กูอยู่ได้คุยแล้วพี่หวานบอกอยู่ได้พี่บอกอยู่ได้คุยแล้วคุยกับเจ้าที่แล้วเจ้าที่เจ้าทางรับรู้ทุกคนโอเคหมด
ไม่อยากคุยด้วย กู
เออ